โอเคฮะ ตรงนี้นะครับลูกค้าที่ลูกค้าจะได้เห็นจากมุมนี้ไปนะครับเป็นโซนสินค้า gift shop นะครับซึ่งโซนสินค้า gift shop เนี่ยเราทำมาใหม่นะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างอ่ะโซนสินค้า gift shop นะครับ ก็มีสินค้าพวกนี้นะฮะ นี่เพิ่งจัดเลยนะลูกค้า นี่คือ gift shop gift shop ลูกค้าไม่ต้องไปถึงสำเพ็งซื้อที่ทัดดาวก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ พวกนี้ ไม่ต้องไปถึงสำเพ็งเลยนะครับเลือกซื้อกับทัดดาวเราก็ได้นะครับแล้วของเข้าใหม่เยอะมากพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับ คือปกติเนี่ยก็จะไปซื้อที่สำเพ็งกันถูกไหมฮะสินค้าพวกนี้ นะฮะ นี่ไม่ต้องไปเลยนะครับ อยู่ที่ทัดดาวเราก็มีนะครับไปสำเพ็งนะลูกค้าตื่นดึกๆนะตี 2ตี 3ผมว่าผ่านกันมาหลายคนนะฮะจะซื้อ gift shop ใช่ไหมครับกระโปรงกระเป๋าน่ารักน่ารักที่นี่มีหมด นะครับลูกค้าโซนที่เราขยายเพิ่มขึ้นมีอะไรบ้าง นะครับโซนแรกเลยคือโซน gift shop โซนนี้นะครับที่มีสินค้าเพิ่มขึ้น นะครับ สินค้า gift shop นะลูกค้าโซนที่เราขยายเพิ่มขึ้นด้านหน้านะครับแล้วเวลาผมทำโซน gift shop เห็นไหมผมติดไฟเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นของสวยงามนะครับลูกค้าก็จะต้องดูอย่างสวยงามนะครับ มีอะไรเพิ่มเนี่ยครับพวกนี้ของใหม่หมดเลยนะครับโซน gift shop นี่นะครับโซน gift shop หมดเลย เนี่ยของใหม่ๆเข้าเยอะมากลูกค้าของใหม่ๆนะฮะ อันนี้โซนแรกที่เราขยายเพิ่มขึ้นนะครับของร้านทัดดาวเดี๋ยวดูโซนต่อมา อันนี้เป็นโซนลิขสิทธิ์นะครับลูกค้า เพิ่มขึ้นมาใหม่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยมีพวกอะไรบ้างนะครับสินค้าเนี่ยก็จะมีพวกนี้นะครับ ลูกค้าอันนี้ราคามัน เกินนิดหน่อยเกิน15นิดหน่อย16 17นะลูกค้าแต่ลิขสิทธิ์ของเราผมพูดไว้ทุกไลฟ์เลยคือ นะฮะลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์แท้ราคาเขาเกินนิดหน่อยแต่เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับถามว่าแต่ละโซนที่ผมเพิ่มของขึ้นเนี่ยมันเป็นโซนขายดีนะลูกค้าอย่าง gift shop เนี่ยก็เป็น เรียกว่าไงเป็นตัวหลัก ตัวจุดเด่นของที่ร้านอยู่แล้วที่มีเยอะนะครับร้านอื่นจะไม่มี gift shop เยอะเท่าเราถ้าใครได้ฟังไลฟ์ของผมเนี่ยคือเราเติบโตมาจาก gift shop นะครับ อ่ะ โซนต่อมานะครับลูกค้า โซนสายชาร์จเนี่ย นะครับก็เป็นโซนที่เพิ่มขึ้นมาอีกโซนหนึ่งเหมือนกันนะครับสายชาร์จอันนี้ นะฮะมีเยอะมากลูกค้าที่เข้ามาเพิ่ม นี่ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ โซนสายชาร์จเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาแถวหนึ่งตรงๆเลย นะครับ แล้วก็โซนพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับลูกค้าอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โซนพื้นที่ตรงกลางนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง นะครับตอนนี้กลุ่มทิชชู่เรามา 3 ยี่ห้อและที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ อันนี้ยี่ห้อเก่าแต่เขาทำแพ็กเกจมาใหม่ยี่ห้อนี้ครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ แน่นอนขยายร้านก็ต้องเพิ่มของที่กลุ่มขายดี นะครับ ออลลี่อันนี้เป็นของ ร้านเพื่อนคุณแม่นะฮะที่รู้จักกันอันนี้ คูมะนะครับคูมะนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยขายดีมากคูมะลูกค้าผมพูดไปหลายไลฟ์แล้ว คูมะขายดีมากคือเขาเป็นเจ้าแรกๆที่ทำทิชชู่เปียกนะครับแล้วพอทำทิชชู่แห้งก็ขายดีเข้าไปอีกนะครับด้วย packaging ที่มันน่ารักนะฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่เพิ่มขึ้นมาอีกหลังจากที่เราขยายโกดังตอนนี้คือกำลังจัดอยู่นะฮะลูกค้าถ้าลูกค้ามาตอนนี้ยังอาจจะไม่เห็นเป็นรูปธรรมเท่าไหร่นะครับ อีกโซนหนึ่ง นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมา เป็นโซนพลาสติกนะครับโซนนี้ ตอนแรกอะลูกค้ามันไม่ได้มีขนาดนี้ใช่ไหมไอ้ที่มันเพิ่มมาชัดเจนที่ถ้าลูกค้าเคยมาแต่ก่อนนะมันจะมีแค่นี้ตรงนี้มันจะยังไม่มีนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ตอนแรกมันยังไม่มีถูกไหมลูกค้าโซนพลาสติกเราก็เพิ่มขึ้นมาอีก นะครับขยายออกมาอีก ปีนึงปีนี้นะครับ เราขยายร้านมา2 ครั้งแล้วคือโกดังนี้โกดังหน้า นะครับช่วงโควิดเนี่ยร้านทัดดาวขายดีมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นกระแสอะไรขายดีมากนะฮะ นี่นะลูกค้า นะครับกะละมังใหม่ๆเยอะมากกะละมัง10 บาท20 บาทนะครับมีหมดเลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นโซนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับทั้งหมดเลยที่ลูกค้าเห็นเนี่ย นะครับตอนแรกตรงนี้มันยังไม่มีถูกไหมฮะเนี่ยแล้วของใหม่ๆก็เข้ามาเยอะมาก เนี่ยนะฮะ พลาสติกเหมือนเดิมผมเวลาสอนลูกค้าดูพลาสติกดูยังไงครับ เกรด A เกรด B เกรด A สีจะเงาจะเลื่อมจะสดเกรด B สีจะขุ่น แล้วโดยธรรมชาติเกรด A ก็จะแพงกว่าแต่ ใบเขาจะเล็กเพื่อให้ทำ20 บาทได้ถูกไหมฮะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบบางคนก็เน้นการใช้งานบางคนเน้นสีสันนะครับก็มี อันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ตะกงตะกร้านะครับอันนี้เป็นโซนพลาสติกที่เข้ามาใหม่นะครับ พวกนี้ไม่ได้เข้ามาใหม่แต่เข้ามาเพิ่มนะฮะเต็มเลยฟอกกี้เนี่ยตอนนี้สต็อกไว้ให้ลูกค้านะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้คือ ซื้อไป เกี่ยวกับพ่นโควิดกันถูกไหมฮะพ่นสเปรย์โควิดกันครับนี่สต็อกไว้ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแผนเพิ่มตรงด้านข้างนี้อีกนะลูกค้า ก็รอดูสถานการณ์นะครับถ้าดีขึ้นก็จะได้เพิ่มนะครับ สินค้าใหม่ๆเข้ามาเพียบนะครับกล่องทิชชู่ตัวนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับแต่ก่อนนี้มันจะเป็นกล่องทิชชู่แบบนอนอันนี้เป็นแบบตั้งเห็นไหมฮะอันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ กล่องทิชชู่นะครับราคาอันนี้17 บาทนะตรงนี้ค่อนข้างสูงเพราะว่าอะไรหนักมากเลย หนักแล้วลูกค้าฟังเสียงดูมันเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับ แบบแข็งแบบอ่อนเดี๋ยวลูกค้ามาดูเอาเป็นยังไงมันเป็นแบบแตกอะลูกค้าอันนี้คือแข็งเป๊กเลยนะครับหล่นก็คือแตกเลยนะครับมันแข็งอะนะครับ อ่ะมาที่โซนนี้นะครับ เนี่ยลูกค้าดู ซอยเราก็ซอยถี่ขึ้นนะฮะใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดนะฮะพวกนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับอันนี้มีเดิมอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มของเข้ามานะครับ นะครับพื้นที่พลาสติกเพิ่มขึ้นประมาณนี้ นะครับเหยือกน้ำแก้วน้ำเพิ่มเพียบนะลูกค้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่เพิ่มเดี๋ยวผมพามาดู คือพอพื้นที่มันเพิ่มเนาะเราก็ต้องเพิ่มของเป็นเรื่องปกตินะครับลูกค้า อ่ะ อีกโซนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา โซนนี้นะฮะลูกค้าที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นโซนของเล่น นะครับโซนของเล่นตรงนี้นะครับสินค้าเนี่ยเพียบเลย คือตอนแรกมันมีแต่แถวนี้ใช่ไหมฮะถ้าลูกค้ามาแรกๆก็แถวนี้ทั้งแถวเดือนที่2แล้วก็ เมื่อมา3 เดือนที่แล้วก็เป็นเพิ่มขึ้นมาครึ่งแถว และนี่3 เดือนถัดมาเป็น2 แถวเลย2 แถวเนี่ยทั้งหมด26 ชั้นนะฮะ นะครับ2ฝั่งเลยที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่โล่งไปใครมาเหมาอะไรไปเนี่ยเป็น ไอ้ลักษณะโล่งๆอย่างเงี้ยลูกค้า2ช่องพร้อมกันเนี่ยแล้วอยู่จุดเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ มีคนมาเหมาอะไรแน่ๆครับ ครับ ของเล่นตอนนี้ก็เยอะมากลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมมีแผนเพิ่มขึ้นอีก นะครับเพราะว่าขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกของเล่นนะฮะเข้ามาใหม่เพียบนะครับ ลุงจงแอเวนเจอร์นะครับที่เป็นพวก ซูเปอร์แมนแบทแมนนะครับอันนี้มาใหม่แล้วก็ ตัวไหนอีกมาใหม่ ไอตัวนี้ขายดีมากเลยไม่ได้มาใหม่นะลูกค้าแต่ขายดี ไอไข่ไดโนเสาร์จิ๋วเนี่ยครับขายดีนะฮะตัวนี้ ตรงของเล่นนี่ก็เพิ่มเข้ามาใหม่ อันนี้ก็คือโซนที่เข้ามาใหม่นะครับลูกค้า ของที่จะเพิ่มเยอะเลยนะฮะตอนนี้กำลังไล่แพ็คกันอยู่ด้านหลังนะครับโกดังกำลังรกเลยข้างหลัง นี่นะครับ อูโน่นี้ก็รู้สึกว่าแพ็กเกจมาใหม่นะ นี่นะฮะแพ็กเกจมาใหม่หนักด้วย อูโน่นี้หนักมากเลยนะลูกค้า นะครับอันนี้ก็โซนที่เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวลูกค้ามาดูเพิ่มโซนที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เครื่องครัวครับเครื่องครัวอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก โซนเครื่องครัว นี่นะฮะก็จะมีเยอะเลยนะฮะแต่ตอนแรกมันมีแต่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับมีตรงกลางเพิ่ม นะครับโซนเครื่องครัวของเรามีตรงกลางเพิ่มอีก เนี่ยพวกหม้อพวกอะไรขาดไปช่วงหนึ่งตอนนี้ของมาแล้วนะฮะตัวนี้22 ซมเนาะราคาเท่าไหร่เป็น105 บาทนะครับลูกค้าราคาขึ้นนะอันนี้แต่ก่อนขายอยู่99ราคาขึ้นมา6 บาทนะครับอันนี้ราคาแพงขึ้นเนื่องจากเหล็กขึ้นนะฮะ ไอ้พวกเครื่องครัวสแตนเลสตอนนี้ขึ้นเยอะเลยนะลูกค้านะครับ รีบซื้อก่อนขึ้นไปมากกว่านี้นะครับราคาเขามีขึ้นลงขึ้นลงตลอดผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะฮะ อันนี้เครื่องครัว ฝั่งนี้มีอยู่แล้วที่เพิ่มมาคือล็อกตรงกลางนะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วตอนนี้จานชามของเราก็เข้ามาแล้วนะฮะ จานชาม แล้วก็ พวกเซรามิกนะฮะ พวกเซรามิกก็มีเข้ามานะครับ เซรามิกเนี่ยลายน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ เซรามิก นี่ที่เข้ามานะครับแล้วก็ จานชามที่เข้ามาใหม่นะครับคือไม่ใหม่หรอกลูกค้าแต่มันขาดช่วงไปเพราะว่าหาของยากมากจนในที่สุดหาได้แล้วนะครับเป็นสีอย่างนี้นะครับ นี่ ลูกค้า นี่นะครับ ขาดช่วงไปนะลูกค้ารีบซื้อนะเพราะต่อไปอย่างที่ผมบอกจานชามจะยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่มี นะครับหรือว่าจะไม่มีใครผู้ผลิตคนไหนไปหาวิธีหามาขายได้อันนั้นก็ดีไปนะครับก็ไม่แน่นอนแต่ดูแนวโน้มแล้วหายากขึ้นทุกวันอย่างนี้ของจะไม่มีขายนะครับ นี่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ เข้ามาใหม่นะฮะลูกค้า นี่เข้ามาใหม่ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับตอนนี้ลูกค้าเราขายส่งชั้นแล้วนะครับบอกราคาเลยไหมเบน เพราะไหนๆเราเพิ่มโซนใหม่แล้วเดี๋ยวเบนเลี้ยวเข้ามาแล้วกัน สว่างแล้วเนาะโอเค ลูกค้าชั้นเดี๋ยวนี้เราขายชั้นแล้วเนาะชั้นเรามีหลายแบบนะครับชั้นเรามีหลายแบบ อันนี้คือหนึ่งในแบบที่เรามีนะครับคือ 1.50 เมตร นะครับ คูณ ตรงด้านกว้างเนี่ยชั้นเนี่ยอ่ะวันนี้ พูดเรื่องชั้นหน่อยละกันเพราะว่าไหนๆเราก็ขายส่งชั้นแล้วนะฮะ หน้ากว้างของชั้นทุกประเภทนะครับก็จะมี หน้ากว้าง90เซนนะครับลูกค้า หน้ากว้างของชั้นทุกประเภทจะมี90เซนนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยไม่เท่ากันแต่หน้ากว้างที่มาตรฐานเนี่ยจะต้องเป็น90เซนทั้งหมดนะครับ อันนี้คือหน้ากว้างมาตรฐานถามว่าทำไม หน้ากว้างไม่เป็นเมตร เมตรยี่เมตรห้า เพราะอะไรครับ น้ำหนักมันจะตกท้องช้างยิ่งมันหน้ากว้างเพิ่มขึ้นจาก90เซนไปเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ใช้กันเพราะน้ำหนักมันจะตกตรงกลางนะครับฉะนั้นเขาใช้กันแค่มาตรฐาน90เซนนะครับ แล้วก็เวลาเลือกชั้นนะครับริมผนังจะต้องสูงกว่าตรงกลางห้องเสมอ นะครับตัวกลางห้องเนี่ยจะสูงแค่1.50 เมตรตัวริมผนังจะสูง1.80 เมตรนะครับชั้นหลักๆที่เราใช้กันจะมี3แบบแบบแรกตัว L หรือที่เรียกกันว่าหน้าเดียวนะครับตัวหน้าเดียวเนี่ยกว้าง90สูงจะมี2ขนาดคือสูง1.80 เมตรกับสูง1.50 เมตรตัวเนี้ยราคาที่ลูกค้าเห็น 1,800 ทัดดาวขายอยู่ 1,800 ส่วนแผ่นชั้นขายอยู่แผ่นละ350นะครับซึ่งถือว่าถูกในราคานี้นะครับเพราะว่าร้าน20อ่ะส่วนมากไม่ได้ใช้แผ่น ไปซื้อชั้นร้านต่างๆเขาไม่ได้ถามลูกค้านะว่าเอาไปเปิดร้านอะไรขายอะไรนะครับเขาบอกแค่ว่าชั้นต้องใช้สูงเท่านั้นเท่านี้ใช้แผ่นเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ยังไม่ถามเลยว่าเปิดร้านอะไรเพราะอะไรถ้าลูกค้าเปิดร้านโชห่วยลูกค้าต้องใช้แผ่น เกือบทั้งร้านต้องมีแผ่นหมด แต่ถ้าเป็นร้าน20บาทมันต้องเป็นตะขอ นะครับซึ่งตะขอเนี่ยมันประหยัดกว่าการใช้แผ่น เกือบ2เท่าอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ย350แต่ตะขออันนึงนะครับแค่10กว่าบาทตรงนี้มีตะขอไหมไม่มีตะขอ อ่ะ นะครับลูกค้า แล้วก็ชั้นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ แบบทางด้านนี้ อ่ะอันนี้คือแบบ2หน้านะครับลูกค้า นี้แบบ2หน้านะครับ2หน้าคืออะไรมันมี2ฝั่ง นะครับแล้ว2หน้าเนี่ยใช้ทำอะไร2หน้าเนี่ยใช้วางกลางห้อง ไอ้หน้าเดียวเนี่ยใช้วางริมผนังหน้าเดียวมันจะมี2แบบนะถ้าหน้าเดียวแบบสูงจะวางริมผนังแต่หน้าเดียวแบบต่ำเนี่ยครับคือตัวเนี้ยที่ใช้ปิดหัวปิดท้ายของไอ้ตัว2หน้าปิดหัวปิดท้ายคืออะไร นี่ไงลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ปิดหัวปิดท้ายเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ด้านหลังอย่างนี้ถูกไหมฮะ แต่ถ้าปิดหัวปิดท้ายมันก็คือเอาอันนี้มาวาง ทำให้ไม่เสียพื้นที่ตรงหัวตรงท้ายนะครับใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เอาชั้นมาปิดหัวปิดท้ายเพื่อให้มันดูไม่โล่งนะครับ อันนี้คือไซส์1.50 เมตร 50ราคาอยู่ 1,500นะครับลูกค้า เป็นชุดโครงอย่างนี้เลยเปลือยๆนะเดี๋ยวผมกลับให้ดู นี่คือชั้น นี่คือ 1,500 บาทนะครับ เสา2อัน นะครับมีตะแกรงตรงกลาง นะครับแล้วก็มีแผ่น นะครับ ด้านล่างอันนี้คือ 1,500 บาทนะครับลูกค้าทีนี้หลายคนถาม ชุดต้นชุดต่อคืออะไรนะครับ ชุดต้นก็คือชุดแรกของแถวนั้นๆเขาจะมีขา สองฝั่งนะครับเรียกว่าชุดต้น ชั้นชุดต่อคืออะไร ชุดต่อคือชุดที่ต่อจากชุดแรกของทุกแถว ลูกค้าดูตัวอย่างนะครับอย่างอันนี้ นี่คือชุดต้น เห็นไหมเขาจะมีสองขา เห็นไหมครับเขาจะมีสองขา แต่พอต่อจากชั้นนี้ไปอ้าวทำไมไม่มีสองขามีขาเดียวเห็นไหมฮะ มีขาเดียวเพราะอะไรนี่คือชุดต่อ นะครับชุดต้นชุดต่อก็คือชุดแรกเนี่ยมันจะมีสองขาแต่ถ้าเราจะมาขึ้นขาอีก เปลืองไหมลูกค้าเปลือง นะเราสามารถเอาตะแกรงมาต่อกับเสาได้เลยเอาลูกค้าดู ชั้นเนี่ย มันจะมีรูสองฝั่งเห็นไหมฮะ ถ้าลูกค้ามาขึ้นเสาใหม่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมฮะเห็นรูไหมฮะ ถ้าขึ้นเสาใหม่อีกเปลืองไหมครับเปลือง แน่นอนไม่ต้องขึ้นเสาใหม่เอาตะแกรงมาต่อได้เลยชุดที่ต่อเอาตะแกรงมาต่อเรียกชุดต่อ เข้าใจหรือยังฮะฉะนั้นชุดต้นชุดต่อต่างกันยังไง ชุดต้นจะมีขาสองฝั่งแต่ชุดต่อขาจะหายไปฝั่งหนึ่งเพราะเขาสามารถเอาตะแกรงมาต่อได้เลยเขาก็เลยเรียกว่าชุดต่อ เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าประหยัดแต่ไปลางร้านขายชั้นไม่แนะนำเรื่องนี้ ขายชุดต้นให้ลูกค้าทั้งร้านเลยนะครับ แล้วเวลาซื้อชั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูว่า ทำไมร้านนั้นถูกกว่า ไซส์เท่ากันอะไรเหมือนกันหมดอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูเลยคือรับน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ รับน้ำหนัก50โล30โล นะครับ โดยปกติจะมี2ไซส์ก็คือรับน้ำหนัก30กับ50ของทัดดาวเป็นรับน้ำหนัก50ถ้าไปเจอร้านที่ราคาเท่ากันแล้วบอกว่าถูกกว่าอาจจะเป็น30โล นะฮะแต่ของเราเนี่ยเป็น50โลมันดียังไงมันรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วราคาเราก็ถูกด้วยนะครับลูกค้า แต่
ลูกค้าค่ะชื่อคุณสีไพรบอกสนใจค่ะ แล้วก็มีคุณ ทวีค่ะบอกว่าการขนส่งส่งยังไงครับ เพราะ
อ๋อโอเค
ที่ขนส่งค่ะ
ขนส่งนะครับลูกค้าของเรามีหลายแบบนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้าถามซื้อชั้นหรือว่าถามซื้อของในร้านนะครับถ้าของในร้านเนี่ย 10,000 บาทส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเป็นของพวกชั้นเนี่ย ไม่รวมนะลูกค้าเพราะพวกชั้นเนี่ยแพง ค่าส่งแพงมากไม่ค่อยคุ้ม ส่วนมาก ชั้นเนี่ยที่จะส่งกันเนี่ยลูกค้า จะตกตัวหนึ่งเนี่ย ค่าส่งตกอยู่ประมาณ200 บาท นะครับส่งเป็นขนส่งเอกชน อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างอีกอย่างหนึ่ง อ่ะเห็นไหมลูกค้าชุดแรกอ่ะมันจะมี2เสา แต่ชุดต่อมาทำไมมันไม่มี2เสา นะครับ ชุดต่อมาเหตุที่มันไม่มี2เสานะครับเพราะว่ามันคือชุดต่อเห็นไหมฮะ จริงๆเนี่ยชุดแรกมี2เสาเห็นไหมครับชุดต่อมาทำไมไม่มี2เสาจริงๆมันต้องมี2เสาเหมือนกันเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมี2เสามันสามารถเอาตะแกรงเนี่ยมาต่อกับ ชุดแรกได้เลยนะครับเขาก็เลยเรียกว่าชุดต่อฉะนั้นชุดต่อเนี่ยมันจะถูกกว่านะครับประมาณ200 บาท ของทัดดาวเราก็ขายถูกกว่า200 บาทเหมือนกันนะครับ โอเค
ถามราคาส่งไหมคะ
อะไรนะ
ราคาส่งไหม
อ๋อชั้น โอเคลูกค้าถ้าตอนนี้ลูกค้ากำลังจะเปิดร้านใหม่เป็นร้านโชห่วยหรือร้าน20ก็ตามนะครับ แนะนำว่าซื้อเป็นแพ็กเกจ นะครับเราจะทำเป็นแพ็กเกจเหมือนกับแพ็กเกจแฟรนไชส์ของทัดดาวเลยคือ ลูกค้าจะลงแต่ชั้นก็ได้นะครับ ดูอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเปิดจากอันนี้ให้ดูนะเราจะทำเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ลูกค้าร้านกว้างยาวเท่าไหร่ อย่างสมมติร้านกว้างยาว4 คูณ 3 เมตร ราคาชั้น 19,900 บาท ทางร้านเหมาเลย แล้วแพ็กเกจชั้นของทัดดาวที่เราขายชั้นเนี่ย เราแถมการวาง layout ให้ลูกค้าฟรีผมวาด layout ให้ฟรี ผมออกแล้วเราก็แถมป้ายด้วยนะลูกค้านี่ ผมแถมป้ายให้ลูกค้าด้วยนะครับคือป้ายร้านซื้อแพ็กเกจชั้นกับทัดดาวแล้วแถมป้ายออกแบบดีไซน์ได้อิสระแล้วก็แถมธงญี่ปุ่นให้อีก นะครับเพราะว่าพวกของพวกนี้ลูกค้าซื้อชั้นลูกค้าจะเปิดร้านใหม่ลูกค้าก็ต้องใช้ป้ายผมคิดว่าผมแถมให้เลยดีกว่าเพราะยังไงลูกค้าต้องไปหาอยู่แล้วแต่ที่นี่เราดีไซน์ให้ด้วย เรามีน้องที่เป็น graphic design นะครับดีไซน์ป้ายให้ลูกค้าได้ด้วยแบบอิสระ นะครับ เนี่ยชั้นเราเดี๋ยวผมจะลงไว้นะที่เพจทัดดาวซูเปอร์เซฟนะครับชื่อเพจว่าทัดดาวซูเปอร์เซฟนะครับอันนี้เราขายชั้นนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าบางท่านบอกว่าโอเคแล้วคุณเชนขาย แฟรนไชส์ทุกอย่าง20บอกว่าได้ชั้นด้วยแล้วมาขายชั้นเองอย่างเงี้ยอันไหนมันคุ้มกว่าก็ต้องบอกว่าไปซื้อแพ็กเกจแฟรนไชส์ที่เป็นร้าน20ของเราเลยเนี่ยที่มีทั้งชั้นอะไรให้เนี่ยคุ้มกว่า เพราะแน่นอนอะไรที่มันเป็นการซื้อแยก มันย่อมแพงกว่าอยู่แล้วแต่นี่ผมทำเสริมไว้ให้เป็นทางเลือกลูกค้าบางคนนะครับ แต่ถ้าคิดว่าจะเปิดร้าน20 บาทไปทัดดาวซูเปอร์สโตร์ซื้อเป็นแพ็กเกจแฟรนไชส์อันนั้นคุ้มกว่าเพราะมันจะมีบริการโฆษณาบริการเปลี่ยนคืนปักหมุดบน Facebook ทำการตลาดอะไรให้หมดทุกอย่าง นะครับซึ่งอันนี้ไม่มีถ้าลูกค้ามาซื้อชั้นแยกเอาอย่างนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าที่เราทำเป็นแพ็กเกจให้เนี่ย เพื่อให้เป็นตัวเลือกไงกับลูกค้าร้านอื่นอย่างเช่นเปิดร้านขายอุปกรณ์เสริมสวย เปิดร้านขายเครื่องครัวอย่างเดียวเปิดร้านขายพลาสติกอย่างเดียวขายรองเท้าอย่างเดียวคุณก็มาเหมาชั้นที่นี่ไปได้ นะครับวิธีง่ายๆเลยวัดกว้างยาวมานะครับ เราจะมีแพ็กเกจเนี่ยเทียบไว้เหมือนแฟรนไชส์20 บาทของเราเลยนะครับอย่างเช่นพื้นที่30 ตารางเมตรพื้นที่30 ตารางเมตรนะครับ8 คูณ 4เนี่ยนะครับไซส์ถ้าเทียบเท่าไซส์ M ค่าชั้น 36900 36,900 บาทลูกค้าถูกมาก แล้วดูสิฮะ เนี่ยได้ห้องเท่านี้เลยเห็นไหมฮะ นะครับ 36,900 บาทนะฮะ 36,900 นะลูกค้า ในพื้นที่1คูหาค่าชั้นแค่ 36,900แต่นี้ผมแจ้งไว้ก่อนว่าไม่รวมแผ่นชั้นนะครับ แผ่นชั้นเนี่ยลูกค้าซื้อแยกดีกว่าเพราะว่าอะไร ของบางอย่างอย่างร้านโชห่วยเนี่ยนะครับหรือร้านอะไรก็ช่างบางอย่างมันแขวนได้เราแขวนดีกว่าเราประหยัดเงินได้เห็นไหมฮะแต่ถ้าไปซื้อตามร้านชั้นบางทีเขาไม่ได้บอกนี่ผมย้ำอีกทีเพราะว่าผมมีประสบการณ์ซื้อชั้น เยอะมากแล้วเขาไม่เคยถามผมเลยว่าเปิดร้านอะไร เพราะว่าถ้าสมมุติผมเอาตะขอมาทั้งร้านเลยแต่ผมเปิดร้านโชห่วยผมจะได้ใช้ตะขอไหม ถูกไหมฮะหรือถ้าผมเปิดร้านขายรองเท้าเนี่ยผมจะเอารองเท้ามาวาง นะครับ แต่เขาขายตะขอมาให้ผมผมจะได้ใช้ตะขอไหม เห็นไหมลูกค้าที่ทัดดาวเราเน้นการแนะนำนะครับแล้วนอกจากนั้นผมวาง layout ให้ด้วยนะครับ ควรเข้าออกทางไหนผมวาดเป็นแปลนขึ้นมาให้ฟรีนะครับแล้วก็แถมป้ายดีไซน์อิสระให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยร้านอะไรก็ช่างเรามีทีมงานกราฟิกนะครับ ในการที่จะออกแบบป้ายให้ลูกค้าเนี่ยแถมให้ฟรีเลย นะครับอันนี้แถมอยู่ในราคาแพ็กเกจถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจชั้นวางนะครับ ถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจชั้นวางกับเรามันก็มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เหมือนกัน ตามขนาดพื้นที่ของลูกค้าแล้วราคาเห็นไหมฮะราคาดีมาก10,000 กว่าบาท 20,000 30,000 ถูกมากนะครับอ่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวลูกค้ามาดูจริงๆเนี่ยเราจะขายวางขายชั้นวางตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจทัดดาวซูเปอร์เซฟด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอนำเสนอตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้นะครับลูกค้าต่อไปตรงนี้เราจะเป็น ตอนนี้เราเพิ่มคิดเงินเครื่องคิดเงินเป็น4เครื่องแล้วนะฮะไม่ค่อยทัน ตรงนี้เป็น จุดบริการลูกค้านะครับ จุดบริการลูกค้าตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับนั่งนะครับ นั่งแล้วก็ ลูกค้าจะมาเปลี่ยนของคืนเคลมของนั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเคาน์เตอร์บริการสมัครสมาชิก นะครับหรือสอบถามปัญหาแจ้งปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้เลย นะครับเป็นตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บริการที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่ แล้วก็หน้าที่ กล้องตั้งอยู่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะไว้สำหรับส่งของออกนะฮะ เดี๋ยวผมมาไลฟ์อีกทีนะครับคิดว่าช่วงปลายปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีทำไลฟ์ นาทีทอง ของทางร้าน ลด เอาเป็นว่าลดครึ่งหนึ่งอะอย่างต่ำ นะฮะเดี๋ยวจะมาทำนาทีทองในไลฟ์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับลูกค้าฝากไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับโซนที่ขยายในร้านนะครับเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเพิ่มมาตรง อะไรบ้างเดี๋ยวผมสรุปนะ IT ต่อไปจะเยอะมากในร้านเราก็คือพวกสายชาร์จเกี่ยวกับโทรศัพท์จะเยอะ ลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้ของสั่งเข้ามาแล้วนะฮะลิขสิทธิ์นะครับโซนของเล่นนะครับที่จะเพิ่มขึ้นโซนพลาสติกนะครับที่จะเพิ่มขึ้นโซน gift shop นะครับที่จะเพิ่มขึ้นทั้งหมด5โซนนะครับลูกค้า ที่ของจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นลูกค้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาหาของ5โซนเหล่านี้เพราะว่าจะต่อไปจะเยอะมากนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ